สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พาพี่น้องมาหาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาพาพี่น้องมาส่อนฮวก ส่อนฮวกอึ่งฮวกเขียดฮวกอึ่งพี่น้อง หลายหลาย คุณแม่บ้านเพิ่นกำลังย่างส่อนอยู่ บ่ได้ส่อนอยู่ไร่นาเด้ครับบ่ได้ส่อนอยู่ไร่นาบ่ได้ส่อนอยู่บวก มันเป็นสระ แม่บ้านเพิ่นกำลังย่างส่อนอยู่ น้ำก็เลิกเติบอยู่เด้พี่น้อง มองเลิกมองตื้นละ มองเลิกก็เลิกเติบอยู่ เลยหัวเข่าอีกพุ่นพุ่น โอ้ยพุ่นเบิ่งหวกหน่อยตาเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ ข้างขาวๆเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ข้างเพิ่นได้นั่น ตัวน้อยๆหลายครับพี่น้อง หลายขนาดเลย เป็นสระตีนเขาหน่วยใหญ่เติบสมควรอยู่กว้างๆเติบอยู่หวกเต็มเบิดเลยหวกหน่อยหวกเขียดหวกอึ่ง พุ่นน่ะห้อยส่อนปลาหญ้าแตกอายไปพุ่น <laughs> มาส่อนสองเที่ยแล้วพี่น้อง เที่ยแรกก็มาเอาไปลองเบิ่งมันตัวน้อยโพด นี่เที่ยสองมาเอาอีกมันตัวใหญ่กว่าเก่าแล้วมาเอาอีก เบิ่งพุ่นเพิ่นส่อนมาเหลี่ยมหยาบๆเลยพุ่น เบ้ย กำลังพอหมกดีๆแล้วพี่น้อง ได้หลายเลยนั่น พุ่นน่ะแฮ่ง ปลาหญ้าแตกเท่าใดแฮ่งเห็นหลายเด้มันลี้อยู่ในป่าหญ้า หลายคัก แต่ว่า คันผู้ใดวิ่งห่างก็บ่ได้เด้ ต้องวิ่งถี่ๆเพราะมันโตบ่ทันใหญ่ปานใด คันหลายมื้อไปมันใหญ่กว่านี้อีกก็เออวิ่งห่างๆแหน่ก็ได้ส่อนได้คือกัน เพิ่นโอ้ยนี่ผมยืนอยู่นี่มันอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่เต็มเลยนี่ พุ่นน่ะเหลี่ยมยาบๆอยู่พุ่น คันคันหญ้าเป็นแปลนนี่มันสิเกาะกันเป็นฝูงเด้พี่น้อง ตักเที่ยหนึ่งได้เป็นถ้วยพุ่นเด้ แต่ว่านี่มันบ่ได้อยู่เป็นฝูงดอกมันป่าหญ้ามันรกพุ่นมันก็ ฝูงก็เป็นฝูงน้อยๆบ่เป็นก้อน คันป่าหญ้าเป็นแปลนนี่โอ้ยเป็นก้อนเลยแหล้ว โอ้ยแม่บ้าน ส่อนไปทั่วสระแล้วมันมีอยู่ทั่วไปเลยเด้นี่ น้ำตื้นน้ำเลิกก็มี น้ำตื้นก็อยู่น้ำเลิกก็อยู่คือกัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้แหละพี่น้อง ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ลำลำรวยๆทุกคนทุกคน คลิปหน้าค่อยพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้สักก่อนก็ขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเด้อที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผม โดยดีตลอดมา ส่อนฮวกแล้วก็สิเข้าบ้านไปหมกฮวกตัวพี่น้องบ้านนี้ มื้อนี้ล่ะสิหมกฮวกสู่พี่น้องกิน <laughs> กินหมกฮวกนำกันเด้อพี่น้องเด้อของแซ่บอีสานบ้านเฮา แม่บ้านเพิ่น เมื่อยแล้ว พุ่น เอามาเทอีกแล้วพุ่นได้บักหลายเลย โบ้ย เรียกว่ายากเด้เรียกง่ายๆ มีแต่ฮวกเลย พุ่นเศษหญ้าเศษหยังก็บ่หลายเรียกน้อยเดียวก็ได้ฮวกอย่างงามเลยพุ่นน่ะ เบ้ย เอาเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาเท่านี้แหละคลิปหน้าพ้อกันสำบายดี สวัสดีครับ